สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน Official ครับ นี่ก็ ที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองสิงหา นะครับ เป็นมือนัดมือไม้ เอ่อทีมงาน สาวมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ร้านจงเจริญครับ อยู่ตลาดโรงสี กาฬสินธุ์ว่าซั่นว่า อิหยังนี่ล่ะชื่อประมาณนี้ล่ะพี่น้องผมก็จำบ่ได้กัน นะครับ อัปเดตสถานการณ์พี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้อัปเดตนะครับมื้อนี้ก็เตรียมตัว ที่จะไปมินิคอนเสิร์ตอาจารย์นักดนตรีก็ รอนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ท่าแต่รถนะครับ รอรถขนเครื่องดนตรีนะครับ เอ่อศิลปินหลายท่านก็ไปที่วัด หลวงปู่ศิลานะครับ ไปวัดหลวงปู่ศิลา ไปเกือบทั้งหมดนะครับ ศิลปินบางท่าน ก็บ่ได้ไปแต่ติดภารกิจนะครับ นี่ครับ เราก็อยู่ที่โดมสาวน้อย นะครับมาเบิ่ง ความคืบหน้าอิหยังต่างๆที่เราบ่ได้ค่อยอัปเดตเพราะผมบ่ค่อยอัปเดตคลิป นะครับ เนื่องจาก ซ้อมเพลงพี่น้องครับ <coughs> โอ้ย หลังจากที่ซ้อมเพลงมานะครับก็ ซ้อมเพลงมาก็ได้หลายมื้อแล้วครับ เออซ้อมซุ่มซ้อมเพลง คอนเสิร์ตเพลง อิหยังต่างๆนะครับ แล้วก็รอซ้อม เราก็รอซ้อมกับทีมงานเรานะครับ รอซ้อมกับ เอ่ออาจารย์นักดนตรีทุกตำแหน่งทุกชิ้นนะครับ แล้วก็สิพาพี่น้องครับมาเบิ่ง อันนี้ก็คือทีมงาน Starlight and Sound นะครับ อันนี้คือทีมงานอัน
นั่งตั้งร้านท่านั่งร้านท่าฮะ
มันมาเฮ็ดอัน
ผมน้องตาดอก
จอครับมาเฮ็ดจอ
ไว้เลยนอนท่าเลย ไว้เลยนอนท่าเลย ฮะ
จอใหม่
ซื้อมาให้ใหม่เลย
รถนักดนตรีมาแล้ว ว้าว อันนี้ก็ สั่งมาใหม่นะฮะ ของสาวน้อยก็สิเฮ็ดใหม่นะครับ เวที ทำใหม่นะฮะ นี่ นะครับ กำลังเฮ็ดพี่น้องครับ กำลังทำเลยนะฮะสุดยอดมาก สิได้ขนของเลยพี่น้องมื้อนี่ครับ นี่ครับ รถนักดนตรีเราก็มาแล้วพร้อมที่จะเดินทางแล้วครับ นี่ก็นี่ก็เป็น จอ แอล อี ดี นะครับ เอออันนี้ก็เป็นจอ แอล อี ดี ครับ โอ้เหล็ก เหล็กไม่หมด กับเวที นะครับ ทุกแผนกทุกตำแหน่งกำลังเร่งเร่งครับเร่ง เร่งงานมากๆนะครับเพื่อ ที่จะได้มันทันงานนะครับของสาวน้อยลําเพลินโชว์เหลืออีกบ่กี่มื้อ ครับเหลืออีกบ่กี่มื้อ ป๊าด เหล็กใหม่เด้พี่น้อง เออ สั่งมาใหม่หมดเลย รูปมือเพิ่นไหม เอออันนี้ก็ลำเพลินโชว์นะครับ เก็บจอเอาจอ แอล อี ดี นะฮะ กำลังตัดเหล็ก เพื่อที่จะวัดประกอบ ให้ให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น ใช้งานได้ง่ายขึ้น นะครับเอาไปเบิ่งฟังพุ่นพี่น้อง นะครับ ฝั่งนู้นก็ เพิ่นไปเอาของ น่าจะเป็นอีหยังสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่เราก็จะได้เอารถคันนี้ไปอั่นเอาไปงานงานมินินะครับ มินิคอนเสิร์ตนะครับ หมู่อาจารย์เพิ่นก็เตรียมพร้อม นะครับเตรียมพร้อมที่จะเดินทาง ไปมินิคอนเสิร์ตนะครับผม เออ สุดยอดมากๆครับ นะครับ อัปเดตพี่น้องเมืองไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศรู้สึกว่าจะร้อน อดซาฟังครับพี่น้องเอ้ยจมหน้าจมหลังไปซั่นล่ะ ครับให้พี่น้อง บ่ได้อัปเดตคลิปโดน นะครับ ทำไม พร้อมแล้ว ฮะ ใส่ก่อนนะ
น่าจิไปแต่ครับ
ก็ไปอันหม้องนี่แล้วแหล้วไปงานเลย เตรียมของเช็คซาวด์เลย เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นพร้อมแล้วครับ อยู่ใน
วันนั้นเด็กเต่ามาแล้ว
ฮะ แล้วแต่เลย
อุ้ยใหญ่เอ๋ยแม่ดี เรามาเข้าเดียวเอง
เอาคือได้ม้างออก
เอาอันเอามาไปขนมาจากกาฬสินธุ์
เอารถตู้ไปให้
อันนี้ก็ ตั้งเลยได้หลายตั้งขางเลยแมนแมนเอารถตู้ไปเฮ็ดรถพัก
อ๋อ เอารถตู้ไปให้รถพระ
อันพวกนี้เดี๋ยวเอาไว้ทั้งหันก่อนขันบ่มีแนวว่างเดี๋ยวเปิดห้องพักเดี๋ยวเขากลับมาจากงานมินิจะค่อยเก็บ
พระวงสอง
thank you ครับ เอาส่งมอบรถให้อาจารย์เต๋าต่อเลย
เอาไว้นี่ละบัดนี้มาขนของบัดนี้
เอาบอก บอกเอา
ขนของเลยจ้าอาจารย์จ้า ไปเลย
รถมาและเด้อ
แม่
ไปไหน
ยกคันนี้ไง
อุ้ย
เอาบัดนี้สิให้อาจารย์นักดนตรีขนของขึ้นรถนะครับ
อยากตบหน้าดิ
ขนของขึ้นรถ
อาจารย์โชค
สวัสดีครับอาจารย์เตาครับ
ตัดว่าแม่นคนไทยไหมเดี๋ยวเบิ้งปันคนญี่ปุ่น
มือหนึ่งนะเนี่ยอาจารย์เตานักมือกลองเฮา
คนเกาหลี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สาธุ มือหนึ่งนะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจ
ยัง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 บ่ได้อ้ายก็บ่ได้คือกันบ่ได้ได้บ่มีผู้ใดได้จักคนตอนนี้
ล่วงหน้า ถ้า ล่วงหน้าไว้ก่อนนะ
<laughs> เอาขนของเฮาบัดนี้ เฮาฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับกด Subscribe ครับ ช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ขอบคุณทุกพลังแรงเชียร์แรงใจพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อ่ะขนของจากอาจารย์นักดนตรีเดี๋ยวยังเข้าก่อน
เอาเอาเอาคนเลยป่ะครับเนี่ย
ขนตัวสิไปเลยตัว
หายากระแทกหายากระแทกปากหิวของ
ไปไป เออเอาฝากคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ